สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ช่อง SATEL Channel ครับ คลิปวันนี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า ครับ ก็พบกันทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงครับ เป็นเพื่อนที่เข้ามารับชมถ้าหากยังไม่ได้กดติดตามช่องให้ ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมบ้างนะครับ คลิปวันนี้จะพามาดูนะครับ ช่องรายการ พรีวิวช่องรายการของระบบ C Band แล้วก็ K U Band นะครับ มีเพื่อนสมาชิกอยากให้พรีวิวช่องรายการต่างๆ ของแต่ละกล่องว่ามีช่องอะไรมั่งตอนนี้นะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นช่องรายการจากระบบ K U Band นะครับ กล่องที่นำมาเปิดตอนนี้ก็จะเป็นกล่องเนี่ยนะครับ S ทู X เอช ดี นะครับ กล่องรุ่นเดียวกันนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นภาพจากจานระบบ K U Band จานทึบเล็กครับผม ส่วนภาพด้านขวามือเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นภาพจากระบบ C Band ครับ นี่ครับ ดูรายละเอียดภาพดูนะครับ ที่ผมใส่ตัวอักษรไว้เพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ต้องเอาตัวอักษรบังนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพามาไล่ดูเลยนะครับ ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับ ระบบ K U Band อาจจะช้ากว่านิดนึงนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนไปที่หมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ ภาพด้านซ้ายมือที่เป็น K U Band อาจจะช้ากว่านิดนึงนะครับ อาจจะมีการดีเลย์บ้างนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ กดให้ดูนะครับ เป็น top line นะครับ หมายเลขสุดท้ายนะครับ ผมจะเลื่อนขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาช่องแนะนำออกก่อนนะครับ วิธีการจะปิดช่องแนะนำก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ กดเมนูเข้าไปนะครับ ให้มาที่มาที่ตั้งค่าระบบนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับมาที่หัวข้ออื่นๆนะครับ กดโอเคเข้าไปครับ ผมจะปิดช่องแนะนำนะครับ กดไปทางขวาครับ ช่องรายการพิเศษก็จะปิดนะครับ กดไปทางขวานะครับ ปิดหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นช่องสวิตช์ก็จะปิดหมดนะครับ โหมดประหยัดพลังงานต้องปิดไว้นะครับ ไม่งั้นเครื่องจะดับนะครับ ถ้าไปเปิดแค่ไปประมาณ ห้าชั่วโมงเครื่องจะดับนะครับ เครื่องจะปิดเองครับ อันนี้ผมปิดระบบไว้หมดเลยนะครับ เสร็จเสร็จแล้วก็กด exit ออกเลย กดปุ่ม exit ออกไปเลยนะครับ ทีนี้ผมจะลองกดหมายเลขหนึ่งดูดูใหม่อีกครั้งนะครับ กดหมายเลขหนึ่งนะครับ มันจะเป็นช่องเดียวกันนะครับ กดโอเคเข้าไปครับ จะเป็นช่องรายการทั้งหมดแล้วนะครับ ดูแถวด้านบนนะครับ ผมจะกดเลื่อนขึ้นนะครับ ว่าช่องสุดท้ายของระบบ C band กับ Ku band จะตรงกันหรือเปล่านะครับ จะตรงกันนะครับ สี่ สี่ หก นะครับ หมายเลขเริ่มต้นนะครับ ผมก็กดไล่ให้ดูเลยนะครับ จากหมายเลขหนึ่งเลยนะครับนี่นะครับ ช่องรายการซ้ายมือจะเป็น Ku band ครับผม ขวามือจะเป็น C band ครับ ก็ดูความคมชัดว่าแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ อาจจะมีติดมันแตกต่างกันบ้างเพราะว่าใช้ Capture Card คนละตัวกันนะครับ แต่ให้ดูแบบรวมๆนะครับว่าชอบภาพระบบ Ku band หรือ C band มากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าระบบ เอช ดี นะครับ การระบบ Ku band กับ C band จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขสี่แล้วนะครับ ช่องห้านะครับ ดูช่องห้านะครับ ช่องห้าจะเป็นระบบ เอช ดี ทั้ง C band แล้วก็ Ku band นะครับ อันนี้จะเป็นช่องโฆษณานะครับ ช่อง T Sport จะเป็นระบบ Standard Def นะครับ ทั้ง C band แล้วก็ Ku band นะครับ ก็ดูความแตกต่างกันนะครับ ช่องหมายเลขแปด หมายเลขเก้าก็เซตนิวนะครับ หมายเลขสิบ ต่อไปดูช่องต่อไปเลยนะครับ หมายเลขสิบสองนะ หมายเลขสิบหกนะครับ ที เอ็น เอ็น ที เอ็น เอ็น สิบหก นะครับ เป็นระบบ Standard Def ทั้งคู่นะครับ ดูที่หมายเลขสิบเจ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ช่องโฆษณานะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ จะเป็นช่อง เจ เค เอ็น นะครับ หรือว่าช่อง Top New นะครับ หมายเลขสิบเก้าครับ ช่องยี่สิบสองครับ เป็นช่อง Nation นะครับ เป็นระบบ Standard Def ทั้งคู่ครับ ยี่สิบสาม เป็นช่อง Workpoint นะครับ เป็น Standard Def นะครับ ไม่ได้ส่งเป็น เอช ดี นะครับ ความคมชัดของภาพก็ได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งระบบ C band แล้วก็ Ku band ยี่สิบสี่ ครับ เป็น ทู โฟร์ ยู นะครับ เป็น Standard Def นะครับ แต่ดูระบบ C band จะภาพจะเนียนกว่านิดนึงนะครับ ยี่สิบห้า ครับ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็น Standard Def นะครับ ยี่สิบเจ็ด ครับ เป็นช่องแปดนะครับ เป็น Standard Def ทั้งคู่ครับผม ช่องโมโนครับ หมายเลขยี่สิบเก้าครับ เป็น Standard Def นะครับ สามสิบ แล้วนะครับ ช่อง เอ็ม คอท ครับผม ช่อง เอ็ม คอท จะส่งระบบ Standard Def ทั้งคู่นะครับ ช่องสามสิบเอ็ดนะครับ ช่องวันนะครับ ระบบ C band จะเป็น เอช ดี นะครับ ส่วนระบบ เค ยู Band จะเป็น Standard Def นะครับ มาที่ช่องไทยรัฐครับผม ไทยรัฐระบบ เค ยู Band เขาจะส่งเป็น Standard Def นะครับ ดูภาพครับดูภาพ ส่วนระบบ C Band จะเป็น High Def นะครับ เอช ดี นะครับ ภาพจะดูเนียนกว่านะครับ ด้านขวามือครับ สามสิบสาม แล้วนะครับ ช่อง สาม เอช ดี นะครับ ส่งเป็นระบบ เอช ดี ทั้งคู่นะครับ ทั้ง เค ยู Band แล้วก็ C Band ครับ ภาพก็ใกล้เคียงกันนะครับ ต่อไปหมายเลข สามสิบสี่ ครับ ระบบ เค ยู Band ส่งเป็น Standard Def นะครับ ส่วนระบบ C Band เป็น เอช ดี แท้นะครับ ภาพจะชัดกว่านะครับ สามสิบห้า ครับ ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ส่งเป็นระบบ เอช ดี ทั้งคู่นะครับ ช่อง พี พี ที วี ส่งเป็น High Def ทั้งคู่นะครับ ทั้ง C Band แล้วก็ เค ยู Band อันนี้เป็นช่องดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ต่อไปจะไปไวหน่อยนะครับ ก็หมายเลขต่อไปครับ สามสิบเจ็ด ครับ สามสิบแปด ครับ สามสิบเก้า ครับ สี่สิบ แล้วนะครับ เป็นช่องโฆษณานะครับ สี่สิบเอ็ด ครับ สี่สิบสอง ครับ สี่สิบสาม ครับ มาดูช่องรายการจะต่างกันระบบ C band แล้วก็ เค ยู band นะครับ เริ่มตั้งแต่เลขเก้าสิบหกครับ C band จะเป็น เก้าสิบเจ็ด ครับ ส่วน เค ยู band จะเป็น เก้าสิบแปด เลยนะครับ ตัวเลขจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ผมจะกดไล่ไปเลยนะครับช่อง D ช่อง ดี แอล ที วี ครับ จะเริ่มต้นที่หมายเลข หนึ่งแปดหก ครับ ระบบ เค ยู Band ครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มีช่องการศึกษาครับ หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดแปด นะครับ ส่วน C Band ก็จะเป็นช่องโฆษณาอยู่ครับ กดไล่ไปเลยนะครับ ไวๆเลย ดี แอล ที วี จะถึงหมายเลขสองร้อยครับ เค ยู Band นะครับ C Band ไม่มีช่องการศึกษานะครับ อ๋อ ยังมีอยู่ครับ New One สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ทาง เค ยู Band จะเป็น สองหนึ่งศูนย์ ฟ้าวันใหม่นะครับ ส่วน เค ยู Band ช่อง ทู ครับ ต้องเปิดรับชมสัญญาณผ่าน เขาจะมีซิมมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ มีรายเดือนนะครับ สามารถรับชมได้เช่นกันนะครับ ด้าน C Band ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับศาสนาครับ ช่องการศึกษาไม่มีในระบบ C Band นะครับ ขึ้นเป็น Color Bar นะครับ ท้ายๆก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ กดไล่ไปเลยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ช่องสุดท้ายจะเป็น สี่สี่หก ครับ สำหรับคลิปแนะนำการพรีวิวช่องรายการของแพลตฟอร์ม PSI ครับ รุ่นที่มาเปิดก็จะเป็น S ทู เอ็กซ์ เอช ดี นะครับ ก็มีเปิดให้ดูทั้งระบบ เค ยู Band ซ้ายมือครับ แล้วก็ C Band ด้านขวามือนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันวันเสาร์หน้านะครับ สวัสดีครับ